มากนะคะ แล้วก็ท่านประธานอิหมัมแล้วก็คณะอิหมัม แล้วก็ พี่น้อง ชาวนาทอน แล้วก็ พนักงาน U ทู T ของน้องๆของเรานะคะ วันนี้นะคะทางวิทยาลัยชุมชน ซึ่ง ดิฉันนะคะผู้อำนวยการวันดีสุธาพานิชเป็นผู้อำนวยการอยู่ที่วิทยาลัยชุมชนสตูล แล้วก็มีอาจารย์เจ้าของเรื่องในเรื่องนี้นะคะก็คืออาจารย์มิสลีนล่านุ้ยเป็นหัวหน้าโครงการ ในหลายๆเรื่อง ในพื้นที่ตำบลนาทอน อยู่คู่กับนาทอนมาหลายปีแล้ว นะคะ แล้วก็อาจารย์ภาสนะแกสมาน ภาสนะแกสมานอาอยู่ด้านหลังนะคะ แล้ว ที่มาด้วยกันตะกี้ ใครอีก อ๋อน้องหัสนันอ่า อ่าน้องหัสนันนะคะแล้วก็ เราเรียกกันปลัดปลัด <laughs> จะออกปลัดแล้ว นะคะทีมงานวิทยาลัยชุมชนนะคะ มากัน แล้วก็ในช่วงนี้ถามว่าทำไมเราต้องมีกิจกรรมลุกหนัก ต้องยอมรับว่าเรื่องโควิด สิบเก้า การแพร่เชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ย มันไป ทุกจังหวัดของประเทศไทยในระลอกสาม ซึ่งเป็นการแพร่ระบาดอยู่ในขณะนี้นะคะ ให้ปลอดภัยกันทุกคนก็เชิญชวนทุกคนนะคะ ใส่แมสทุกครั้งที่ออกจากบ้านแล้วก็พยายามเว้นระยะห่างๆกันไว้กับคนอื่นๆอย่างน้อยก็สักสองเมตรไม่จามใส่หน้ากันไม่อะไรตีจะขุดใกล้ชิดกันนะคะแล้วขยันล้างมือให้บ่อยๆแล้วก็กินข้าวด้วยช้อนตัวเองมีอาการ ยังไงบ้างมีป่วยมีไข้มีอะไรไหม ไม่มีคือ
จากบ้านนะครับสวมหน้ากาก นะครับเว้นระยะห่างล้างมือบ่อยๆนะครับแล้วก็ตอนนี้ครับมีการลงทะเบียนนะครับมีการลงทะเบียนเพื่อจะรับการฉีดวัคซีนนะครับ พ่อแม่พี่น้องที่มีความประสงค์จะฉีดวัคซีนนะครับสามารถแจ้งผ่านอสมนะครับสามารถแจ้งผ่านอนามัยนะครับสามารถที่จะ แจ้ง ที่อบตเทศบาล ได้มาเยี่ยม เพื่อให้พวกเราทุกคนได้ปลอดภัยนะครับห่วงใยทุกคนนะครับ นะครับห่วงใยทุกคน